สวัสดีครับมาเจอกันในช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซครับ วันนี้ก็ มาอยู่หน้างานครับ อาจจะต้องไปโท1วันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้คุมหน้างานก่อน ตอนเช้า เอก ไป เอออาทำไมไม่มาวะ พอ เหลือไม่เยอะนะตรงนี้ ต่อข้างหลังเลยนะครับนุ่นไม้ตอกอยู่ ดันไปข้างหลังอีก มันได้อย่างนี้ทีดี ไปไป จอดยังด้วยดิ จะมีต่อข้างหลังอีกนะครับงานถม วันนี้ก็จะไปทำฟันก่อนครับ เอาเหล็กเข้าที่เข้าทางก่อนเดี๋ยว ไปชน เฮ้ ต่อข้างหลังอีก ไปยังก็เกิน เดี๋ยวนะรถเสียเกินไปตำควายนะ ให้ไปดูดิ เป็นไรอ่ะ ไปยังคือตำตะงัวกับควายเถอะเดี๋ยวนี้ ไปยังไง
บ่เป็นยังไงดอกไว้หน่อย
ควายน้อย
ไม่เกี่ย
มันเรียนตันนา
มันออกจากกำแพงกำแพงมันบางไหมเดี๋ยวมันเรียนตันหนาปุ๊บเลย
เออไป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 เอาขามันมาซอยจูเนี่ย
กินน้ำไหลด้วย
ถ้ากินเป็ดเมื่อคืนเนี่ยก็ข้าเขียวอยู่ เดี๋ยวรออีกทีมหนึ่งครับกำลังมา ไป อันนี้ทีมแรกชุดแรก อันนี้ชุดแรกครับ แล้ว หมดตรงนี้ปุ๊บลุยข้างๆครับ10 ล้อก็จะถมเป็นทางไปนู่นเราก็จะถมด้านนี้เดี๋ยวพาเดินไปดู สูง4 เมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้4 เมตร เฉลี่ยเลย4 เมตรนะครับ ดูความสูงครับ นี่ครับงานเราก็จะถมตรงนี้ไปนู่น ถึงแนวต้นไม้ตัดไปแล้วก็10 ล้อเขาก็จะถมประมาณนั่นแหละเพราะว่าเขาจะลากเสาเข็มมาจากทางนู้นเสาเข็มขึ้นมาตอกในนี้ นะครับ แล้วก็ขุดนี่ไง สี่เหลี่ยมเห็นไหม สี่เหลี่ยม ขุดลงไปแล้วก็วาง พื้น นี่คือแบบที่จะทำตอหม้อ มันจะอยู่ไหม ดินเพิ่งถม นะครับ ดินเพิ่งจะถมมันจะอยู่หรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวรอชุดต่อไป นอนหนงกำลังเข้ามา แล้วมือรถไถไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก็เทยัด โอ้โห เดี๋ยวเขาก็เทยัดอีกก็เป็นงานช้างอีกทำไมไม่มาสักทีเนี่ยรถไถอ่ะ เดี๋ยวรอนอนหนุ่มเข้ามาเทครับ ดินจะออกเปียกๆหน่อยนะ ถ้าอัดกองนี่ ลำบากเลยรถไถ โอ้โหจมครับ นิดหน่อยยกได้อยู่ ไปเดินหน้าไป ฝาท้ายไม่เปิด แรงๆกว่านี้ ไปไปไปค่อยๆไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกไปเร็วยกขึ้นยกขึ้นยกดำขึ้น มันลาดไปไกลเกินอ่ะ ฝาท้ายไม่เปิด สามกองนี่ก็ถือว่าลำบากแล้วเนี่ย มันไปไหนแล้ว เดี๋ยวโทรตามเสียอาก่อน โทรตามเสียอาก่อนครับ มือรถไถนี่มาสายไม่ได้นะ เดี๋ยวยัดกองแล้วลำบาก
ครับพี่
เขาประเทศเหรอเด็กขนาดออกมาแท้
ครับผมกินเบียร์อยู่แล้วผมไปครับอยู่นี่นะ
มันจะอัดกองแล้วอายุหนางานนี่แหละเอาโอเค
ครับ
กินข้าวอยู่นะ เสียอานี่กินข้าวอยู่ครับ โอ้โห เดี๋ยวก็มาอีก เดี๋ยวรอคันต่อไปครับ มาละชุดที่สองครับเสียไทย ส่งเข้าประกวด โดยเวทีนางนพมาศ ยัดกองแน่นอนนะ เสียอานี่มาช้ามากเลย มาตรงนี้เลย เสียไทย มันสูงไปเรื่อยนะเนี่ย โอ้โหจะช้าไปไหนลูกพี่ อ๋อ ตามมาด้วยเสียต้นครับ เสียต้นให้ยัดทางนี้ ไม่มีที่จะยัดแล้วเสียอาไม่มาเลย โอ้โหทำงานกี่โมงเนี่ยเสียอา มาทางนี้ กินเหล้ากินเบียร์ได้ครับแต่อย่าให้เหล้าเบียร์กินตัวเองครับ อ๋อโอ้โหโอเคเลยสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซนะครับ แทบพากินพาเที่ยว น้ำซิ่งสารคามนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ มีคลิปดีๆนะครับเดี๋ยว ถ่ายทำให้ดูอีกนะครับตอนนี้รอรถไถอย่างเดียวเลย รถไถผมจอดอยู่นู่นครับ ฝากไว้นู่น แต่คนขับนี่ยังไม่มาบอกกินข้าวอยู่โอเคโอเค ขอบคุณมากครับ สำหรับ ทุกคลิปที่ติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ